สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว มันสำปะหลังพี่น้อง มันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลัง ช่วงที่ผ่านมานี่ปลูกบ่ได้เลย โอ้ย ฝนตกบ่เซา น้ำเปเปดเบิด ปีกายพ่อใหญ่กานต์บ่ได้หยังเลยนี่ น้ำมันหึม น้ำมันหลาย เฮ็ดคูผิดพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดคูไปจังซี่เนาะ เฮ็ดคูไปทางพุ้น ปีนี้จะดึงลงมาให้น้ำมันเป็นทางน้ำไปเลยเนี่ยนะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เพิ่นว่ามันเขมรบ่ได้เกิดอะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าถ้าหากว่าเว้าได้ เพิ่นเฮ็ดตามคำเว้าเพิ่นเนาะ จะบ่นำเข้ามาจากเขมรเลย ก่อนอื่นก็ไปฟังเพิ่นซะก่อนเนาะครับเนาะ ไปฟังเพิ่นซะก่อน
พี่น้องรู้ไหมครับว่าตะเข็บชายแดนเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นนครพนม ศรีสะเกษ มุกดาหาร หนองคาย เวลาหน้ามันสำปะหลังฝั่งโน้นเยอะได้เข้ามากันเถื่อนเต็มไปหมด ปริมาณโรงงานบางโรงงานเห็นแก่ตัวก็ไปเอามันพวกนั้นน่ะมา ไปแปรรูป เกษตรกรก็ตายหมดสิอย่างงี้ ดังนั้นยุคผมกลับมาเที่ยวนี้เอาจริงเอาจังปราบปรามสินค้าเถื่อนทั้งหลาย คุณอย่าหวังคุณจะขนได้เข้ามาคล่องต่อไปนี้ ผมคุยกับท่านนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วว่าขอกำลังทหาร คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังขอศุลกากร และเรากำลังจัดชุดจากพี่น้องข้าราชการตำรวจนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง ลดปริมาณมันสำปะหลัง และเราจะทำโครงการเหมือนทำโครงการข้าวครับ ทำให้มันสำปะหลังราคาดียังไง อันนี้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ ผมจะประชุมอาทิตย์สองอาทิตย์นี้
นั่นก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าจะดูแลเรื่องสินค้าทางการเกษตรเป็นหลักเลย ในส่วนของเรื่องมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ กระแสตอนนี้ก็คือว่าราคาต่อไปน่าจะดีขึ้นมาอยู่ แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจ เพราะว่าปีไหนๆก็บอกว่าราคาดี แต่พอเฮาจะถอนออกมานั่น พอจะถอนมันนั่น ปรากฏว่า เฮ้ย ราคามันบ่ได้เรื่องได้โสเลย ปีนี้ฮอดบาท บาทเดียวเด้อปีนี้เนาะครับเนาะ มันไฮ่นา มันพ่อใหญ่กานต์มาถอนหม่องนี่ก็บาท 50 หนึ่งเด้นี่ ราคามันปีนี่ มันปีเด้ บ่แม่นมันอีหยัง ตอนนี้ก็บาทกว่า บ่ฮอด 2 บาทดอก มันรวม ราคามันรวมเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ก็ขายแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ มันเปิดรับซื้อ ฮอดบ่เปิดซ้ำเด้ ลานมันน่ะ ตลาดบ่คึกคักเลย หาขายก็ยากพี่น้อง พุ้น ไอ้หม่องที่เปิดก็ไกลๆพุ้น หม่องที่เปิดอะไกลๆพุ้น นั่น เห็นบ่ ยามเฮาสิปลูกน่ะ ยามเฮาเอาออกนั่น มันเป็นจังซั่นเด้ เนี่ย ไอ้สินค้าทางการเกษตร ยามฤดูกาลเก็บเกี่ยวมานี่ ฤดูกาลที่เฮาจะเอาออกนี่ เฮาจะได้ขายนี่ กดราคา โอ้ย ราคาลงบัดนี้ ราคาบ่เป็นตาได้เลย บ่เป็นตาร่ำรวยเลย เฮ็ดการเกษตร มันฮู้ทางเกษตรกรเบิดเนาะ พวกนายทุนนี่ ฮู้ทางเกษตรกรเบิดว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนี่ยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมัน พ่อใหญ่กานต์ว่าจะให้ดีนี่ ปลูกพืชอย่างอื่นที่คนปลูกบ่หลายอะพี่น้อง ปลูกบักพริก บักพริกก็ราคาลง บักพริกก็คนเฮ็ดหลายแล้วเนาะ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็แถวภาคเหนือก็หลายหลาย อุตรดิตถ์พิจิตรขึ้นไปนี่ โอ้ย หลาย ทางภาคเหนือนี่หลาย ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยามขายก็ราคาลงคือเก่า ถั่วเหลือง ปลูกถั่วเหลืองก็ราคาลงคือเก่า โอ้ย มันบ่เป็นตาได้ นับประสาหยังข้าวนี่ ข้าวนี่ ข้าวนี่ ข้าวเจ้าดอพ่อใหญ่กานต์นี่ มาพาไปเบิ่งข้าวเจ้าดอพ่อใหญ่กานต์ ข้าวเจ้าดอพ่อใหญ่กานต์นี่ นี่ อีกเดือนหน้านี่ก็ได้เก็บเกี่ยวละ มันก้มหมดละ ก้มเริ่ม <coughs> สุกกล้วยแล้ว หางใสแล้วพี่น้อง เริ่มหางใสสุกกล้วยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ เบิดเป็นทุ่งเลยนี่ ไปทางใต้พู้น ไปทางใต้พู้นละ คาดว่าสัปดาห์ต้นเดือนของพฤศจิกาเนี่ยล่ะ จะได้เริ่มเก็บเกี่ยวล่ะ ราคาข้าวมันจะไปส่ำใดเนาะ ตอนนี้ราคาข้าว 11 บาท กิโลละ 11 บาท 66 สตางค์ ตันละ 11,660 บาท 66 บาทเนี่ย ตอนนี้เด้ราคาข้าว ยามพ่อใหญ่กานต์เก็บเกี่ยวก็ช่วงพฤศจิกาพุ้นน่ะ มันจะบ่เหลือ 8 บาทบ่เนาะ พ่อใหญ่กานต์ว่า เฮาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ ก็เฮ็ดนาต่อไปหั่นละเนาะ ปีกายนี่ อู้ ปีกายได้ยิ้มแน่เนาะครับเนาะ ปีกายนี่ราคาข้าวเป็นตาได้อยู่เด้ เป็นตาเฮ็ดอยู่ น่าเสียดายข้าวบ่ค่อยงามปีกายอะ ปีนี้ข้าวงาม แต่ว่าข้าวบ่เป็นราคา ราคามันก็มีอยู่ แต่มันราคามันต่ำ เพราะว่ามันหลายนี่แหละเนาะครับเนาะ ย้อนว่าคนมันเฮ็ดหลายนี่แหละ นาก็ได้ มันสำปะหลังก็เฮ็ดส่ำนี่ละ พ่อใหญ่กานต์นี่ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งเนี่ย เฮ็ดส่ำนี่ละ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ยกร่องแล้ว ยกร่อง พ่อใหญ่กานต์ก็จะได้เริ่มปลูกแล้วเด้อบัดนี้ ปลูกให้มันแล้วๆ ก่อนที่จะลงมือเก็บเกี่ยวนี่ ถ้าลงมือเก็บเกี่ยวแล้ว มันจะยากเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ค่อนลำมันไว้ตั้งแต่ปู๊นก่อนบุญล่ะ ได้เป็นอาทิตย์แล้วเฮ้อ ทางใต้นี่เอาบ่ได้แหละ แต่ว่าทางเทิงๆ นี่จะเอาได้อยู่ ฮากมันยาวบัดนี้ เพราะว่ามันมาไถบ่ได้ ของพ่อใหญ่กานต์มันมาไถบ่ได้ ดินมันชุ่ม ดินมันแฉะ ดินมันชุ่ม ดินมันแฉะ มัน โอ้ย ฝนก็ตกโพดเนาะ บ่เซาจักเทื่อนี่แหละ กว่ามันเป็นหัวไร่ปลายนา น้ำมันหึมลงมาบัดนี้ น้ำมันซึมลงมา มันเป็นดินทราย รถลงก็จมแล้วบัดนี้ หล่ม ก็เลยปล่อยให้มันแห้งซะก่อน ช่วงนี้นี่โอเคอยู่ ไถได้สบายอยู่ มื้ออื่นว่าจะยกร่องเลย ยกร่องแล้วก็แล้วนะครับนะ เฮาก็มาปลูกบัดนี้ เฮาก็มาปลูก เบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อไปเนาะครับเนาะ แต่ว่าท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะซ่อยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง จะบ่ให้นำเข้ามาแล้ว สินค้าทางการเกษตรของประเทศเพื่อนบ้าน เอาเกษตรกรในประเทศไทยนี่ซะก่อน เบิ่งราคาให้กับเกษตรกรในประเทศ ในประชาชนของคนไทยนี่ซะก่อน เพิ่นว่า เพราะว่ามันถ้าหากว่าไปเอาของต่างประเทศเข้ามา เอาของเขมรเข้ามา เอามันเขมรเข้ามานี่ มันเฮ็ดให้สินค้าทางการเกษตรในประเทศนี่มันราคาตกต่ำ เพิ่นว่า แต่ว่าภาวนาก็คือเวลาเปิดด่านมาก็อย่านำเข้ามาแค่นั้นแหละ แต่ว่าส่วนมากแล้วมันบ่เป็นจั่งซั้นเด้ นายทุนจะฟังบ่ เพราะว่าเวลาเปิดด่านมานี่ เปิดด่านชายแดนเขมรนี่ สินค้าทางการเกษตรหลั่งไหลเข้ามาเด้อบัดนี้ ถูกกว่าของคนไทย พอมันถูกปุ๊บ มันเฮ็ดให้ราคาในประเทศนี่เสียบัดนี้ ราคาก็ลดลงไปนำ ถูกลงไปนำ แม่นบ่ ถูกลงไปนำ เอ้า ตายแล้วบัดนี้ ราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำแล้วเนาะ แล้วก็ฝากไปถึงท่าน สส. กานต์ พี่น้อง ไปเบิ่งไปฟังเพิ่นซะก่อน
เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ และพี่น้องเกษตรกรที่เฝ้าติดตามการอภิปรายในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี เขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันไม่ใช่ลูกหลานชาวนาค่ะ แต่ดิฉันเติบโตมาท่ามกลางพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ ชาวนา ได้เห็นทุกช่วงชีวิต ทั้งช่วงชีวิตที่มีความสุขค่ะ วัวเนื้อกิโลละ 100 วัวพันธุ์ตัวละแสน ข้าวแสนละ 2,000 ค่ะ มันกิโลละ 6 ยางพาราโลละ 100 พี่น้องประชาชนมีความสุข ลืมตาอ้าปากได้ หมดหนี้หมดสินค่ะ หรือแม้กระทั่งช่วงที่พี่น้องทุกข์ยากลำบากใจที่เกิดจากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ น้ำท่วมค่ะ ฝนแล้ง ภัยพิบัติต่างๆ นานา ทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการอภิปรายนโยบายที่สำคัญซึ่งเป็นรากฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ นั่นก็คือนโยบายทางด้านของการเกษตรค่ะ เพื่อสะท้อนปัญหาความเดือดร้อน วิพากษ์และเสนอแนะ เพื่อปลดล็อกโครงสร้างเกษตรไทยอย่างแท้จริง ซึ่งจากคำแถลงนโยบายพบว่านโยบายด้านการเกษตรค่ะมีน้อยมากๆ เลยค่ะ และไม่ได้มีการระบุไว้เฉพาะเจาะจง แต่ได้กระจายอยู่ในมิติด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ภาคเกษตรกรรมของไทยค่ะเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจและความมั่นคงของอาหาร แต่ในปัจจุบันค่ะเราก็ทราบกันดีว่าภาคเกษตรกรรมของไทยค่ะกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายหลายอย่างที่ซับซ้อน ท่านประธานคะ ปัญหาที่แท้จริงของเกษตรกรไทยที่ยังคงลำบาก ที่ยังคงยากจนอยู่ ไม่ใช่เพราะทำงานน้อยเกินไป หรือไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะคะ แต่ ปัญหาเชิงโครงสร้างที่แท้จริงค่ะคือถูกกดทับมาอย่างยาวนานเพราะว่าไม่ว่าเกษตรกรจะเพาะปลูกได้มากเท่าไหร่ค่ะก็ยังติดอยู่กับกับดักราคาตลาดโลกที่ผันผวนซ้ำร้ายไปกว่านั้นค่ะพี่น้องเกษตรกรขยันผลิตมากเท่าไหร่ค่ะก็ยิ่งส่งผลให้ผลผลิตล้นตลาดราคาพืชผลก็ยิ่งไม่ได้ตามความต้องการเพราะขาดอำนาจต่อรองแต่จะไม่ปลูกก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยปลูกเพราะว่าเคยทำไม่ทำนาต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่านี่คืออาชีพไม่ปลูกมันต่อไปก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเคยทำโดยที่ผ่านมาค่ะพี่น้องเกษตรกรของไทยค่ะต้องมีชีวิตอยู่กับปัญหาต้นทุนสูงรายได้ต่ำราคาปุ๋ยราคาน้ำมันค่าแรงค่าไฟฟ้าค่าแก๊สสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะมีแต่ขึ้นกับขึ้นแต่ของของเราค่ะที่เราปลูกที่เราเลี้ยงราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาวัวมีแต่ลงกับลงค่ะท่านประธานพี่น้องเกษตรกรยิ่งทำยิ่งทุกข์ค่ะบ้านดิฉันบอกว่ามีแต่แนวค่ะอุกเหลือเกินแล้วค่ะซึ่งดัชนีราคาสินค้าเกษตรกรของไทยค่ะในช่วง5ปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ขยับเลย ท่านประธานคะดิฉันขออ้างอิงคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ค่ะที่ได้ระบุ ว่าจะมุ่งเพิ่มผลิตภาพ productivity โดยการ reskill และ upskill ท่านประธานคะดิฉันไม่ได้ปฏิเสธการให้ความสำคัญของการพัฒนาทักษะแต่ดิฉันอยากจะถามว่าการให้เกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยค่ะจะช่วยได้อย่างไรหากโครงสร้างตลาดมันไม่เป็นธรรมซึ่งฟังดูเหมือนจะทันสมัยค่ะแต่แท้จริงแล้วนั้นเป็นเพียงแค่การบอกให้เกษตรกรต้องขยันมากขึ้นนะต้องทำให้มากขึ้นนะเกษตรกรอาจจะผลิตได้มากขึ้นก็จริงค่ะท่านประธานแต่ก็ยังต้องขายข้าวต้องขายมันต้องขายยางพาราต้องขายวัวในราคาที่ไม่สะท้อนกับต้นทุนที่แท้จริงเพราะรัฐบาลไม่ได้แตะเรื่องการปฏิรูปห่วงโซ่อุปทานการตลาดและการแปรรูปเลย นี่ค่ะคือการแก้ไขปัญหาเพียงปลายเหตุให้ชาวบ้านทำมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นแต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้เลย ดิฉันอยากจะทราบค่ะว่ารัฐบาลมีเครื่องมือใหม่ๆนอกเหนือจากเครื่องมือเดิมๆที่ล้มเหลวหรือเปล่าหากรัฐบาลยังไม่สามารถตอบคำถามพื้นฐานที่สุดของพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะว่าปีนี้ข้าวจะราคาดีไหมราคาวัวจะดีขึ้นหรือยัง ราคามันสำปะหลังปีนี้จะเป็นยังไง ราคายางพาราล่ะยังไงปลูกแล้วจะได้ราคาหรือเปล่าเลี้ยงแล้วจะได้ราคาเท่าไหร่ นโยบายการเกษตรของท่านค่ะก็จะเป็นเพียงการเขียนความฝันบอกลมบอกฟ้าเท่านั้น ท่านประธานคะดิฉันเห็นว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดค่ะในนโยบายการเกษตรของรัฐบาลภูมิใจไทยที่ได้แถลงมานั้นมุ่งเน้นแต่เพียงการเพิ่มผลผลิต โดยไม่คำนึงถึงการเพิ่มมูลค่าเลยไม่ได้มองว่ารัฐบาลเป็นตัวกลางในการสร้างแบรนด์ผลผลิตทางการเกษตรของไทยไม่ได้มองเรื่องการเปิดตลาดใหม่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มุ่งเน้นเพียงให้พี่น้องเกษตรกรค่ะที่ทำงานหนักอยู่แล้วนั้นต้องทำงานหนักมากขึ้นต้องพัฒนาตนเองมากขึ้น ในทางกลับกันค่ะท่านประธานดิฉันมีความเสียดายมากๆค่ะเสียดายจริงๆค่ะที่นโยบายของพรรคเพื่อไทยได้ถูกหยุดไว้หรือได้ยกเลิกไปไม่ว่าจะเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ค่ะอาหารไทยให้กลายเป็นครัวโลก อาหารไทยให้กลายเป็นครัวโลกดิฉันไม่ได้พูดถึงการขายข้าวสารนะคะแต่เป็นการขายเมนูอาหารค่ะเป็นการขายแบรนด์อาหารไทยที่มีเรื่องราวเพื่อเพิ่มมูลค่าการใช้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยค่ะเชื่อมโยงเข้ากับการเกษตรเช่นสุรากลั่นชุมชนค่ะโดยการที่เราจะสามารถนำผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรค่ะมาทำให้เป็นสุราสามารถเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมและโอกาสส่งออกโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ หรือแม้กระทั่งการเปิดตลาดฮาลาลค่ะดิฉันมองว่าควรจะเป็นประตูสู่ผู้บริโภคนับพันล้านคนทั่วโลกแต่น่าเสียดายค่ะกลับไม่ได้สานต่อ การส่งเสริมการแปรรูปข้าวค่ะให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผลไม้ของไทยค่ะกลายเป็นของหวานและเครื่องดื่มที่ส่งออกได้หรือแม้กระทั่งการสร้างแบรนด์ไทยในตลาดโลกค่ะจนให้คนต่างชาติได้มองว่าอาหารไทยเท่ากับคุณภาพอาหารไทยมีคุณภาพนี่คือโอกาสทองนะคะของประเทศไทยที่เราได้ปล่อยให้หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายมากๆเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ไขปัญหาชั่วคราวค่ะท่านประธานแต่นี่คือการยกเอาเกษตรกรไทยขึ้นไปอยู่บนเวทีของโลกได้อย่างถาวร ท่านประธานคะดิฉันขอยกตัวอย่างเช่นนี้ค่ะว่าถ้าหากรัฐบาลเพียงเพิ่มจำนวนผลผลิตเกษตรกรก็จะต้องผลิตมากขึ้นแต่ก็ยังขายได้ในราคาที่ผันผวนเหมือนเดิมพี่น้องเกษตรกรก็มีแต่ต้องทำงานมากขึ้นแต่ไม่รวยขึ้นเลยถ้าหากเดินตามแนวทางการสร้างมูลค่าควบคู่กับการพัฒนาทักษะและลงทุนในเทคโนโลยีเกษตรกรก็จะต้องทำงานเท่าเดิมหรือทำงานน้อยลงแต่ทำให้ราคามากขึ้นหรือพูดง่ายๆค่ะเหนื่อยน้อยลงแต่รวยขึ้นนี่คือความแตกต่างค่ะวิธีคิดที่ปลายทางไม่เหมือนกันเลยนะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างโมเดลที่จะพัฒนามูลค่าสินค้าทางการเกษตรนะคะให้พี่น้องโดยที่ยกตัวอย่างไม่ใกล้ไม่ไกลจากเราค่ะคือบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ <coughs> จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นค่ะสร้างผลไม้พรีเมียมนะคะไม่ใช่เพียงแค่เน้นปริมาณการปลูกแต่คือการสร้างคุณภาพสูงสุดโดยใช้ฤดูกาลค่ะเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่าและเชื่อมโยงกับแบรนด์ท้องถิ่นเช่นแอปเปิลค่ะแอปเปิลที่ดีต้องมาจากอาโอโมริ เมลอนที่พรีเมียมค่ะต้องมาจากฮอกไกโดเป็นต้น รัฐช่วยลงทุนทำการตลาดเชิงประสบการณ์และวางตำแหน่งให้เป็นสินค้าหรูค่ะใช้เพื่อเป็นของขวัญหรือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมก็ได้ สิ่งนี้ค่ะเลยทำให้ผลไม้ญี่ปุ่นค่ะกลายเป็นสินค้าพรีเมียมที่คนทั้งโลกต้องการและนี่คือบทเรียนสำคัญค่ะที่ไทยเราควรที่จะนำเอามาปรับใช้จากการขายผลผลิตค่ะที่เป็นกิโลนำไปสู่การขายผลผลิตที่เป็นเรื่องราวขายผลผลิตที่เป็นฤดูกาลและคุณค่าที่แท้จริงจากพี่น้องเกษตรกรไทยของเราค่ะท่านประธานคะดิฉันขอตั้งคำถามต่อรัฐบาลชุดนี้ค่ะอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะไม่หลายข้อค่ะข้อ1ค่ะทำไมไม่กล้าปฏิรูปโครงสร้างอุตสาหกรรมการเกษตรข้อ2ค่ะทำไมท่านไม่สร้างแบรนด์ไทยในตลาดโลกแต่ยังคงมุ่งเน้นเพียงเพิ่มจำนวนผลผลิต ข้อ3ค่ะทำไมซอฟต์พาวเวอร์ที่เราพูดกันอยู่ทั่วโลกค่ะกลับไม่ถูกนำเอามาใช้กับเกษตรกรไทยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าไทยอย่างจริงจัง ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันเชื่อว่าพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะคนไทยของเรานี่แหละก็จะเห็นค่ะว่านโยบายไหนที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่าทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวดิฉันจึงขอยืนยันค่ะว่าแนวทางที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากวงจรของความยากจนและความไม่แน่นอนได้นั้นคือต้องอาศัยการยกระดับโครงสร้างเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนหากรัฐบาลยังคงมองเกษตรกรเป็นเพียงแค่แรงงานผลิตวัตถุดิบโดยไม่เห็นศักยภาพของพวกเขาในฐานะของผู้สร้างสรรค์มูลค่าดิฉันขอกราบเรียนค่ะท่านประธานว่าประเทศไทยจะไม่มีวันก้าวข้ามกับดักของราคาสินค้าเกษตร ได้เลยค่ะท้ายที่สุดนี้ค่ะท่านประธานดิฉันในฐานะของผู้แทนไทยบ้านค่ะเป็นผู้แทนราษฎรขอฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะว่าถ้าพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเป็นราคาปลูกอะไรก็เป็นราคาเลี้ยงอะไรก็เป็นราคาพี่น้องลืมตาอ้าปากได้หมดหนี้หมดสินค่ะส่งลูกเรียนหนังสือได้พี่น้องจะมีความสุขนั่นแหละค่ะคือความสุขและความภาคภูมิใจของผู้แทนอย่างพวกเรา อยากจะขอให้4 เดือนเร่งด่วนนี้ค่ะที่ท่านรัฐมนตรีได้หวนกลับคืนสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้ท่านค่ะได้ใช้ช่วงเวลานี้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าหากมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจค่ะเราจะมีหวังแน่นอนขอให้ท่านได้เร่งแก้ไขราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ต้องดีเวอร์วังอลังการก็ได้ค่ะแต่ขอให้ดีขึ้นพอให้พี่น้องของดิฉันได้ลืมตาอ้าปากได้พอกินพออยู่พอใช้นะคะพี่น้องนายฮ้อยทั่วประเทศไทยค่ะที่ท้อแท้ราคาวัวตกต่ำมานานมากพี่น้องชาวนาค่ะที่ทุกข์ใจว่าข้าวก็ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วราคาข้าวปีนี้จะเป็นอย่างไร ส่วนพี่น้องที่ปลูกมันค่ะ ปีที่ผ่านมาราคาหลุดบาทค่ะ ปีนี้มีความหวังค่ะว่าราคาจะดีขึ้น ซ้ำร้ายขณะนี้ฝนตกหนักมากค่ะท่านประธาน ส่งผลให้น้ำท่วมไร่มันของพี่น้อง ทำให้หัวมันหึมค่ะ หัวมันเริ่มเน่าแล้วค่ะ ท่านมีแนวทางจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไร และนี่ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ พี่น้องที่ทำยางพาราค่ะ ถามว่าปีนี้จะได้โลละเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ค่ะ คือความหวังของพี่น้องของดิฉัน ดิฉันมาเป็น สส. ค่ะท่านประธาน มาเพื่อที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน พูดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งค่ะ แต่ปัญหาก็ยังแก้ไม่ตก นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาพูดในสภาแทนพี่น้องประชาชนอีกหรือไม่นะคะ เพราะว่าเวลามันก็ใกล้หมดลงทุกวันแล้ว ดิฉันจึงขออยากจะฝากท่านจริงๆ ค่ะ ขอฝากความหวัง ขอให้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ขอให้พี่น้องประชาชนของดิฉันลืมตาอ้าปากได้ด้วยเถิดค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สส. กานต์นี่เพิ่น ฟังเพิ่นเว้ามาเนี่ย เพิ่นก็ติดตามสินค้าทางการเกษตรให้ดีอยู่เด้พี่น้อง ในเรื่องของ สส. กานต์เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ติดตาม ที่เพิ่นติดตามมาก็คือเรื่องอีหยังอะ มันสำปะหลังเนาะครับเนาะ มันสำปะหลังกับเรื่องราคางัวนี่ เพิ่นว่ามันสินค้าทางการเกษตรรวมไปถึงราคางัว ราคางัวก็ตกต่ำโพดน่ะเนี่ย เฮ็ดจั่งใดจะให้ราคางัวส่ำเก่า ก็คือราคางัวที่มันได้ราคาแน่ บ่แม่นว่าราคาที่เกษตรกรอยู่ในมือเกษตรกรนี่ตกต่ำเบิดซุอย่างซุแนว นี่ อันนี้คือ สส. กานต์ สส. น้ำดี จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง สส. น้ำดีอยู่เนาะครับเนาะ จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นก็นำเรื่องเข้าหารือปรึกษาท่านประธานในส่วนของเรื่องสภาพู้นแล้ว เพิ่นเป็น สส. เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะขอท่านผู้เกี่ยวข้อง ท่านรัฐมนตรี เบิ่งแยงเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตร เพราะว่าพี่น้องเพิ่นฝากถามมา เพิ่นว่าตอนนี้นี่เดือดร้อน งัวนี่ถ้าเฮาเลี้ยงให้มันอ้วนมันพีก็เป็นราคาอยู่ แต่ว่าราคามันบ่สูง ราคามันบ่สูง แต่ว่าคนมาซื้อก็โอเคอยู่นี่นะ จะให้ดีนี่ ราคางัวนี่ให้มันสูงกว่านี้แน่ ตอนนี้มันหมื่นๆ ปลายพี่น้อง โคมหนึ่งก็คืองัวแม่ลูกเนี่ย หมื่นๆ ปลาย งัวงามๆ ราคางัวโตเดียวนี่ก็ โอ้ย 7-8 พัน บ่ฮอดหมื่นเด้ บ่ฮอดหมื่นจักโต แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ นายฮ้อยก็หลายอยู่ มาซื้อซุมื้อ แต่ว่าราคามันบ่เป็นตาขายแล้ว มีแต่ว่าเวลาเฮาขัดสนเงินทองมานั่นแหละไปขายกัน เมื่อ 3-4 ปีก่อนแม่นแล้ว ราคาโตหนึ่งก็ 5-6 หมื่น 6-7 หมื่นก็มี แต่พอมาช่วงนี้นี่ โอ้ย ราคางัวบ่เป็นตาเลี้ยง ถ้าผู้ที่เลี้ยงไว้ก็คือเอาไว้ขี้ใส่ไฮ่นาเฮาเนี่ย พอได้เอามูลสัตว์ พอได้เอาปุ๋ยคอกเนาะเนาะ ขี้งัวขี้ควาย เอามาใส่ไฮ่ใส่นา เลี้ยงพอเลี้ยงไปหั่นนะ เลี้ยงปลา เลี้ยงซิม เลี้ยงควาง เลี้ยง เบิ่งแยงมันให้อยู่ในคอกในหยังนะครับเนาะ พอได้ไปเล็มหญ้าเล็มหยังในไฮ่นาเจ้าของ ขังไว้ปล่อยไว้นั่นนะ แต่ถามว่าเลี้ยงงัวนี่ ถ้าเฮาเลี้ยงหลายๆ นี่มันเสียเวลาเด้ ถ้าราคาบ่เป็นตาได้นะครับเนาะ แต่ว่าเลี้ยงงัวก็อย่าเลี้ยงงัวที่มันใหญ่หลาย เลี้ยงงัวแบบที่มันล่ามได้ ที่มันปล่อยได้นะพี่น้อง มันกินมาหลายแล้วมันอ้วนมันพีนะ พ่อใหญ่กานต์ว่าโอเคอยู่เด้ แบบนั้นเนาะครับเนาะ พอเลี้ยงเอาลูกมันเป็นกำไรไปต่อไป ตัวละ 7-8 พันก็ช่างมันแหละ พ่อใหญ่กานต์ก็ขายไปตัวได้งัวน้อย ตัวละ 4,000 เลี้ยงมาได้ 7 เดือน งัวออกลูกใหม่ พอหย่านมแล้ว 7 เดือน พ่อใหญ่กานต์ขายไป 4,000 เนี่ย ชาโลเล่ ผู้ให้ก็ให้ส่ำนั้น พ่อใหญ่กานต์ไว้ขาย 5,000 บ่ได้ซ้ำ <laughs> เพิ่นให้ส่ำนั้นเนาะครับเนาะ ว่ามันฮ้ายเด้ งัวชาโลเล่ เลี้ยงบ่ค่อยดีเท่าใดละ มันฮ้าย มันโตนคอก มันโตนคอก อ่ะ เบิ่งแยงเรื่องราคามันสำปะหลังเนาะครับเนาะ ตอนนี้แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮอด 2 บาทคือเก่า ได้บาทกว่า บาท 80 ตอนนี้ บาท 80 บางหม่องก็บาท 75 บางหม่องก็บาท 70 มันนาปี มันปีเด้พี่น้อง แป้งก็หลาย แต่ว่าราคาบ่เป็นตาได้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไว้การฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ